สวัสดีท่านผู้ชมทาง Bang-Pun CHANNEL นะครับ นี่คือบรรยากาศเช้าวันที่ ยี่สิบ ที่สันกำแพงเชียงใหม่นะครับ ก็โนอึลก็มาตามนัดแล้วนะครับ ฝนตก พอได้ยินพอสมควรไม่หนักมากแต่น่าจะตกแบบยาวนานท่านผู้ชมดู ท้องฟ้านะครับ ท้องฟ้าลักษณะนี้นี่จะเป็นท้องฟ้าที่ มันจะตก แบบยาวนานนะครับ ฟ้าจะเกลี่ย สีเทาไปทั่วฟ้าแบบนี้นะครับฝนจะตกแบบยาวนาน คุณผู้ชมดูครับ ตกไม่หนักนะครับแต่มันน่าจะยาวนาน เมื่อคืนไม่ทราบว่าตกประมาณเวลาเท่าไหร่แล้วนะครับ แบบนี้เลยครับ นี่คือบรรยากาศที่บ้านจัดสรรเพลินจิตคอลิน่า สันกำแพงเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชม ข้างหน้าผมตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับข้างหน้าไปทางนี้คือสันกำแพงนะครับท่านผู้ชม ตกแบบนี้นี่ยาวนานแน่นอนครับยาวนาน ดูนะครับ เสียงสังกะสีจะดังหน่อยนะครับท่านผู้ชมเมทัลชีตนะครับ ที่ผมทำหลังคาตรงนี้ครับ นี่เป็นสวนหลังบ้านครับ สวนหลังบ้านที่สันกำแพง ก็เข้าเชียงใหม่นะครับวันนี้คิดว่าเข้าเต็มๆนะครับในภาคเหนือ เชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับ เมื่อคืนประมาณเที่ยงคืนก็อยู่ที่พิษณุโลกนะครับ ดูตรงพื้นถนนนะครับท่านผู้ชมดูครับ ตรงนี้เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ ฝนตก ประมาณนี้นะครับ ที่เชียงใหม่นะครับ บ้านจัดสรรที่สันกำแพง ขณะนี้เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือสภาพ ฝนที่สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ อิทธิพลของโนอึล วันนี้วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกสาม นะครับ เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา สิบนาทีนะครับ ชุ่มฉ่ำทีเดียวนะครับ ก็จะมีเม็ดฝนมาลงนะครับ ดูสภาพ ท้องฟ้านะครับ ที่เป็นสีเทาแล้วก็ทั่วฟ้าสีเสมอกันแบบนี้นะครับ น่าจะตกทั้งวันครับ ฝนน่าจะอยู่เชียงใหม่วันนี้ทั้งวัน ครับ ประมาณนี้น่าจะไม่มีตกหนักนะครับ ก็ก็ดีนะครับ ไม่มีพายุ ไม่มีลมแล้วครับท่านผู้ชมนิ่งเลยฮะนิ่งสงบเลยท่านผู้ชมดูนะครับ ดูต้นไม้นะครับ ดูต้น ยอดของมะม่วงนะครับ ยอดมะละกอนะครับ แล้วก็ ปักษาสวรรค์นะครับ เนี่ยครับ ตรงลงรถผมเนี่ยแหละครับ ท่านผู้ชมดูนะฮะ กิ่งปักษานะโดนโดน น้ำจากข้างบนไหลมานะครับ น้ำจาก บ้านด้านบนไหลมานะครับ ไม่แรงครับท่านผู้ชมครับ น่าจะเบาๆพำๆทั้งวันนะครับ น่าจะทั้งวัน ครับนี่คือบรรยากาศของโนอึลที่พัดเข้าเชียงใหม่นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกสาม นะครับ เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสิบกว่านาทีนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทาง Bang-Pun CHANNEL นะครับ